เคยไหมรักใครสักคนและรู้สึกเหมือนรักที่รอวันเลิกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel มีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกันนะครับว่าความรักที่รอวันเลิกมันเป็นอย่างไรเพราะว่าบางทีเรารักใครสักคนและรู้สึกไม่มั่นคงคบไปวันๆคล้ายๆกับรอวันเลิกเพราะฉะนั้นลองไปฟังข้อคิดเตือนสติกันดูดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างใน รักที่รอวันเลิกนะครับ เคยไหมรักใครสักคนแล้วรู้สึกเหมือนรักที่รอวันเลิกเหมือนคบกันไปวันๆรู้สึกเหมือนความรักมันไม่มั่นคงถามว่ารักไหมก็รักแต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างบอกเราว่าเราสองคนไม่มีทางร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันได้จะด้วยชนชั้นฐานะสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อยสามารถทำให้เราทั้งคู่พร้อมจะจากกันไปในทันทีมันเป็นความรักที่อึมครึมยากที่จะอธิบายต่างคนต่างรู้ว่าไม่มีทางเป็นไปได้แต่ก็พยายามจะยื้อยื้อเวลาที่จะอยู่ด้วยกันมันเป็นความรู้สึกเสียดายเสียดายวันเวลาเสียดายความผูกพันเสียดายความรักเสียดายในทุกๆอย่างที่จะต้องจากกันจริงๆ ไม่ได้เลิกกันเพราะคนอื่นแต่อย่างใดและไม่ได้เลิกกันเพราะมีใครใหม่ด้วยหรือที่เรียกว่าความรักมาถึงจุดอิ่มตัวรู้สึกเหมือนไม่รักแต่ก็รักมากหรือต้องอยู่ห่างกันสักพักว่าที่จริงแล้วเรายังต้องการเขาไหมแล้วความอึมครึมน่าเบื่อหน่ายในความรักนี้จะมีอะไรบอกได้ว่าความรู้สึกนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกยากเหลือเกินนะครับความรักแบบนี้ยากที่จะทำใจตอนจากกันไปแต่ก็รู้สึกอึดอัดใจในตอนที่อยู่ด้วยกันแต่รู้หรือเปล่ารักที่ธรรมดาปกติความรักที่น่าเบื่อหน่ายนี่แหละคือที่สุดของความรักแล้วน้ำเปล่านะครับอาจจะไม่หวานฉ่ำเหมือนน้ำหวานแต่มันดื่มได้เรื่อยๆดื่มแค่ไหนก็ไม่อันตรายบางครั้งสัมผัสแต่น้อยอาจจะมีความสุขมากไปกลับเป็นทุกข์มันก็เหมือนกับน้ำหวานนั่นแหละนะครับบางสิ่งอาจจะดูจืดชืดธรรมดาแต่อยู่ด้วยได้นานไม่นำมาซึ่งทุกข์เปรียบเสมือนน้ำเปล่านั่นเองไม่แปลกนะครับที่เราจะชอบน้ำหวานเป็นครั้งคราวแต่วันหนึ่งเราจะรู้เองว่าน้ำเปล่าคือสิ่งที่เราดื่มได้ตลอดชีวิตนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับรักใครแล้วรู้สึกไม่มั่นคงคบไปวันๆคล้ายรอวันที่เลิกที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ และหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ช่วยดึงสติหรือให้แง่มุมต่างๆในเรื่องของความรักนะครับอย่างไรก็ดีท่านเพื่อนรับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ